อ๋อโอเคพี่เมย์เป็นอะไร
พี่เป็นคนดี พี่หา quest อยู่ quest อยู่ไหนก็ไม่รู้
แต่ก็เป็นคนดีกด tab ไหมคะพี่เมย์
ฮะวันนี้ไง quest อยู่นี่ จ้าดูให้หน่อยถ้ายานมาบอกพี่ด้วย พี่กำลังขัดพื้นอยู่
ได้
เดี๋ยวโดนชน
มัน in transit ค่ะ มันมันไม่ชน
อ้าว
ใครตาย พี่เมย์
ตายเหรอ
อ้าวพี่เมย์ตายแล้วเหรอ พี่เมย์ตายเพราะอะไรอ่ะ พี่เมย์โดนรถทับตาย
อีกแล้วเหรอจริงเหรอพี่เมย์
transit อยู่ไม่โดนรถชนกูตายเลย
ฝั่งนู้นเหรอ
จ้า
ตาย
จะมายืนบนนี้ทำไมเนี่ย
เป็นเลเวอร์
มีศพมีศพมีศพไปขึ้น report
มีศพมีศพคือเดี๋ยวเมื่อกี้เจอใครไม่รู้แต่ขอขอบอกศพพี่เมย์ก่อน พี่พี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์กำลังทำ quest อยู่ แล้วพี่เมย์บอกให้จาดูดูให้หน่อยจาก็เลยดู มันขึ้นว่า in transit ก็เลยนึกว่ารถมันกำลังไป แต่ว่ามันกำลังกลับมาพี่เมย์ก็เลย พี่เมย์จะขอโทษนะจำแต่นึกว่ามันยังไม่กลับมา
เฮ้ยแล้วทำไมของโยเลบะขึ้นฟาวอ่ะโยเลบะ
ศพนี้อยู่ไหนเนี่ย
ไม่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 
เปล่า
ใคร